สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทย กับพามาชมต้นไม้สีด่างๆอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งดูนี่ ปาทิโท มันเป็นแบบฮับๆได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย สวยงามแบบฮับๆหรือว่าเป็นแบบด่างๆ คุณตาวิถีไทย อันนี้คือต้นอะไรหรือเพิ่นว่าทำไมมันเป็นสีด่างสวยงามแบบนี้เพิ่นว่า เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นคุณตาวิถีไทยดูสิเป็นดาบเป็นอะไรขึ้นเพิ่นว่า <laughs> มียายอันนึงเพิ่นขายในตลาดเนาะคุณตาวิถีไทยก็ว่า อันนี้ต้นอย่างยายอันนี้ โห อันนี้เศรษฐีเรือนกลางเพิ่นว่าอ้าวมันแม่นอยู่บ่คุณตายคุณยายว่ะ เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน แล้วก็มีเศรษฐีเรือนกลางเพิ่นว่ามันสิต้นใหญ่ขึ้นในจังน้อยเพิ่นว่า <laughs> โอ้คุณยายเอ้ยว่า เอาเศรษฐีเรือนกลางกับเศรษฐีเรือนกลาง แต่บัดนี้พอคุณตาวิถีไทยเข้าไป search เบิ่งในเน็ตเนาะ พิมพ์เข้าไปเศรษฐีเรือนกลางเศรษฐีเรือนกลางบ่มีนะมันบ่มี มันเป็นแบบอื่นบ่เป็นแบบนี้ <laughs> ก็เลยว่าเอา ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้อันนี้ว่ามันมีชื่อว่าในใดนี่ ต้นไม้อันนี้ พิมพ์เข้าไปบ่อนนั่นโอ้นกนกนกท่านผู้ชม นี่ มาฮ้องอยู่เทิงชายคานี่ จิบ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 อยู่ผู้เทิงผู้เนาะ มาบรรเลงเพลงฝนก็สิตกลงมาแหละผู้ ลมเอื้อยเอื้อยมาเนาะ ไปเจอ มีตัวหนึงเขียนว่า10แสนด่างโห ปาทิโทต้น10แสน10แสนนี่ก็คือล้านหนึ่งได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ปาโท บัดนี้ก็เลยว่าอ๋ออันนี้ก็คือ10แสนด่างนั่นเองว่าซั่นดอกมันสวยงามนะท่านผู้ชมเอ้ย ต้น10แสนด่างนี่ มันงามได้ ปฏิโทได้การคุณตาวิถีไทย มื้อนี้เอาต้นไม้มงคล มารีวิวให้เบิ่ง มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากว่าซั่น <laughs> มันแม่นอยู่บ่ล่ะ10แสนด่างนะไปเบิ่งจบเจือเนาะเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ถ้ามันใช่10แสนด่างจริงๆนี่ก็โอเคเพิ่นว่า มันก็สิเป็นต้นไม้ด่างที่มีความสวยสดงดงามว่าซั่น <laughs> บัดนี้ ผู้จัดการเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย อันนี้นี่สิบแสนด่างอันนี้ถ้าเอาไปปลูกไว้ในกระถางที่อยู่หน้าป้ายโรงแรมนี่คือสิงามเพิ่นว่าที่มันมีหลายๆต้น ชูช่อเนาะก้านใบขึ้นมานี่ต้องลมเวลาลมมาพัดนี่พลิ้วสวยต้นไม้ด่างสีขาว เวลาที่แขกผ่านไปผ่านมาเขาเห็นบอกโอ้ โรงแรมอันนี้คืองามแท้ป้ายโรงแรมอันนี้ทำไมมันสวยจังเลย มีต้นไม้ด่างแบบนี้ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น สิบแสนด่างใช่ไหมผู้จัดการเพิ่นว่าผู้จัดการก็อยากลังเลได้ คุณตาวิถีไทยว่าไป search เบิ่งในเน็ตแหละ <laughs> จัก เดี๋ยวสิให้ทาง นักศึกษาและก็อาจารย์ที่วิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นไม้ด่างเนาะให้เพิ่นไปหาข้อมูลมา เดี๋ยวเราก็สิได้มาทราบกันในต่อไปเนาะ เวลาที่ผมเอาไปปลูกไว้ในสวนต้นไม้มงคลนี่ คนที่มาพักที่โรงแรมนี่เพิ่นก็สิเห็น ผู้จัดการ ต้นที่ชูใบขึ้นตระหง่านนั่นน่ะคือต้นอะไรหรือสันผู้จัดการบอกว่าคุณตาวิถีไทยว่าคือต้นสิบแสนด่าง มันเป็นไม้มงคลเป็นต้นไม้ด่างที่คนกำลังนิยมว่าซั่นโอ้ เฮ็ดแนวใดเนาะจังสิได้เมื่อปลูกเพิ่นว่าเฮ็ดแนวใดเฮ้อเพิ่นว่า <laughs> ผู้จัดการก็เลยบอกว่า ได้วันนี้ผมจะจัดให้ทุกคนที่มาพักมาจัดกิจกรรมที่โรงแรมนี่ก็จะได้ต้นสิบแสนด่างคนละหนึ่งต้นคนละหนึ่งกระเช้าของชำร่วยว่าซั่นโอ้ ดีใจขนาดเนาะดีใจขนาดเพราะว่าอย่าง ผมนี่ไปพักร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านโรงแรมมานี่บ่เคยมีที่สิได้ต้นไม้มงคลนี่มาเป็นกระเช้าของชำร่วย มีโรงแรมของผู้จัดการโรงแรมเดียวนี่แหละว่าซั่นโอ้มาเดี๋ยวเราจะให้คะแนนความพึงพอใจ คะแนนความพึงพอใจก็คือเอาดาวหยิบใส่เนาะให้คะแนน1 2 3 4 5ดาวนี้ได้มาจากลูกค้าที่มาพักโรงแรมได้ โรงแรมระดับ5ดาว ระดับพรีเมียมการให้บริการที่ยอดเยี่ยมและก็การให้ ลูกค้านี่ มีความประทับใจว่าง่ายๆไป บาดนี้ผู้จัดการเพิ่นมีแผนในการที่สิประชาสัมพันธ์โรงแรมเพิ่นก็สิติดป้ายชื่อโรงแรมไว้ในกระเช้าของชำร่วยนี่เนาะ ติดป้าย ติดป้ายไว้บาดนี้ <laughs> กระเช้าของชำร่วยอันนี้ไปอยู่ใสนี่ป้ายชื่อโรงแรมก็จะไปอยู่ที่นั่น เป็นการประชาสัมพันธ์โรงแรมด้วยว่าโรงแรมอันนี้อยู่ในนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อมีแถมต้นไม้ ปฏิโทได้การได้การ นายห้างทอง คุณตาวิถีไทยเอ้ย สิบแสนด่างต้นนี้นี่ ถ้าได้เอาไปปลูกในกระถางมังกร เนาะอยู่หน้าห้างทองนี่ คือสิดี เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะว่าอย่าง คำว่าสิบแสนก็คือ1 ล้านบาท เงินต้นเงิน1 ล้าน ต้นเงินสิบแสนนี่ ต้นว่านนี่ เป็นอะไรที่เป็นมงคลอยู่แล้ว ถ้าไปอยู่ในกระถางมังกรนี่แห้งเป็นมงคลคักเพิ่นว่า <laughs> แล้วผมก็จะเอาไปนะ เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทอง แลกเปลี่ยนทองและก็ขายทอง เพิ่นปลอมตัวเป็นคนธรรมดาออกมาอยู่ด้านหน้าห้างทองเนาะ ลูกค้าเพิ่นน่ะ เข้าคิว ประมาณ 30-40 คนพุ้นละต้องเว้นระยะห่างได้ ร้านค้าตรงไหนร้านทองตรงไหนที่มีคนมาก หรือว่าธนาคารโรงพยาบาลอะไรก็แต่หน่วยงานสำนักงานไม่อย่างทุกอย่าง ที่มีคนจำนวนมากต้องมีบัตรคิวนะ รอเว้นระยะห่าง โดยเฉพาะห้างทองเพิ่นนี่ มีโต๊ะนั่งเลือกทองนี่เก้าอี้นี่เนาะ มีแค่5ตัวนะยาวไปนี่เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร วัดอุณหภูมิก่อนสิเข้าไปก็วัดอุณหภูมินะ และก็ล้างมือสวมหน้ากากทุกคน ถ้ามา2คนผัวเมีย ก็ต้องปิดหน้ากากทั้งสองคนเนาะอยู่ห่างๆกันแน่จักน้อย คุยกันอย่าให้ใกล้กัน <laughs> คุณตาได้ลำดับที่เท่าไหร่ล่ะ คุณตาบอกว่าได้ลำดับที่40จ้าว่าซั่นโอ้40นี่บ่แม่นใกล้ๆนะ เพราะว่าคนคนหนึ่งเพื่อที่สิถือทองและไอ้มันอย่างนี้ซื้อทองได้นี่เนาะ ต้องเลือกแล้วเลือกอีกเอาลายนั่นบ่ล้มบ่บ่ล้มลายนี่งามบ่งามเพื่อสิขายได้พอแห้งเนาะคนหนึ่งคนหนึ่งนี่40ก็รอเพิ่นว่าเพราะว่าตาอยากได้ต้นไม้มงคล อยากได้สิบแสนด่างอันนี้เอาไปปลูกละเว้า ไปซื้อร้านทองอื่นน่ะบ่มีไม่มีต้นไม้มงคลแจกเป็นของชำร่วย แต่มาห้างทองอันนี้ มีว่าซั่น ได้การได้การได้การ บาดนี้คุณครู ที่อยู่ในห้องเรียนในระดับประถม นักเรียน ลูกๆนักเรียนไหนคุณครูนี่ เวลาที่เว้ากับนักเรียนสิบอกลูกๆเพราะว่าอย่างเพราะว่า ครูกับนักเรียนนี่มีความ สนิทสัมพันธ์กันเหมือนกับผู้ปกครองนี่มันคล้ายกับว่า มีคนที่บอกว่าครูคือพ่อแม่คนที่สอง เพราะ นกท่านผู้ชมนี่ เข้ามาใกล้ๆคุณตาวิถีไทยบริยานนะเต้นขย้อยขย้อยลงมาหากินพุ่นนะ3 ตัว 4 ตัวพุ่นนะตัวที่5อีก <laughs> เวลาที่คุณครูอยู่กับนักเรียนสิมีมากกว่าผู้ปกครองพ่อแม่อีกเนาะตั้งแต่ 7:30 บางเทื่อพ่อแม่ผู้ปกครองเพิ่นมาฝากให้ เลิกผู้แลเลิกงานเพิ่นผู้แล5 โมงผู้แลจังมารับลูกเมื่อเฮือน ลูกนักเรียน วันนี้คุณครูจะพาพวกเธอวาด แล้วก็ระบายสี ต้นสิบแสนด่าง อ๋อได้การงามงามงาม เด็กชายวิถีไทยเพิ่นบอกว่าคุณครูครับ ต้นสิบแสนด่างอันนี้ถ้าผมจะเอาไปเป็นต้นไม้เพาะขยายพันธุ์ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจจะได้ไหมครับคุณครูว่าซั่น วิถีไทยถามคุณครู คุณครูบอกว่าดี ได้ได้ได้วิถีไทยเอ้ยเพราะว่าอย่างเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคนที่เขา เห็ดมาเกี่ยวมาหันมาทำอาชีพเกี่ยวกับเพาะพันธุ์ขยายต้นไม้ขายนี่ก็มีจำนวนมาก บางคน ออกมาจากกรุงเทพหนีช่วงสถานการณ์โควิดคุณครูว่า ช่วงสถานการณ์โควิดกลับมาบ้านมาเพาะพันธุ์ต้นไม้มาซื้อต้นไม้มารวบรวมและก็ขายซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปก็มี โอ้บางคนขายถึงต่างประเทศส่งไปทาง เคอรี่ ป้าได้การแต่เธอจะต้องเอา อย่างอื่นนะมาผสม มาขายด้วยว่าสั้นอย่างเช่นถุงเงินถุงทอง หรือสีผสม นี่หรือเป็นต้นชบานี่ กวนอิมเลื้อยนะหรือ หาบเงินหาบทองหรือจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะหรือจะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะว่านนกคุ้มนี่เห็นไหมนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยเอามาขาย เพื่อเวลาที่ลูกค้าถามนี่ก็สิได้เห็นว่าอ๋อ นี่ร้านนี้มีทุกอย่างเลยว่าซั่นโอ้ในการ วิถีไทยบอกว่าครับซั่นผมจะพยายาม บัดนี้ ในระดับมหาลัย ในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์เนาะเพิ่นก็บอกว่า นิสิตนักศึกษาทุกท่านซั่นส่งเข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของการสื่อสารเนาะโทรคมนาคม ส่งเข้าไป สัปดาห์หน้า อาจารย์จะให้พวกเธอนี่นะ มารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิบแสนด่างอันนี้ว่า เรามีข้อมูลอะไรมาเอามาลงเอามาบันทึกเป็นข้อมูลมาเป็นหนังสือ ไปหาข้อมูลในชุมชนหมู่บ้านในท้องถิ่นว่า มีคนเขียนเกี่ยวกับต้นนี้ว่าอย่างไรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะต้นสิบแสนด่างนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันเรามารวบรวมเป็นเล่ม เป็นหนังสือ บัดนี้พอเนื่องจากยุคสถานการณ์โควิดเนาะ คุณครูอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าโอ้ ในยุคนี้น่ะ มันเป็นยุคสถานการณ์โควิด เวลาที่พวกเธอคีย์ข้อมูลลงสิบแสนด่างต้นนี้ ให้เธอคีย์ลงในอินเทอร์เน็ต สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเนาะเพื่อที่จะให้คนที่อยากได้ข้อมูลนี่ แค่คลิกเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า สิบแสนด่างอันนี้เข้าไป ก็จะไปเจอเว็บไซต์ของเราเนาะก็จะได้ข้อมูลอันนี้โดยที่บ่ต้องไปห้องสมุดบ่ต้องไปวัดอุณหภูมิบ่ต้องไปผ่านจุดคัดกรองเนาะก็สามารถที่สิได้ข้อมูลอันนี้ โดยครบถ้วนสมบูรณ์ว่าซั่น เอาวิถีไทย เธอเป็นคนออกมา present คนแรกสิว่าซั่น <laughs> วิถีไทยก็เป็นคนนักเรียนเรียนห้องนี้เนี่ยนะเพราะว่าเป็นนักเรียนภาคสมทบเนาะ คนที่มาเรียนห้องนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคละเคล้าอาชีพ และก็หลายชนชั้นวรรณะ มีทั้งคนรวยปานกลางรวยรวยมากระดับทั่วไปนะและก็มีนิสิตนักศึกษาที่เรียนภาคปกติแต่ ตามเวลาเนาะแต่ว่าเขาสอบได้อยู่ แต่ว่าห้องมันเต็ม อาจารย์ก็จะให้ไปเรียนอยู่ปีหน้า คือปีหน้านี่บ่ต้องสอบ คือได้สิทธิ์ในการเรียนเลยว่าง่ายๆไป แต่ว่าน้องๆนักศึกษาที่มาเรียนห้องนี้นี่ เพิ่นบ่อยากเรียนภาคปีต่อไปมันซ้า รอปีนึงนี่บ่ได้เพิ่นว่า เดี๋ยว มาเรียนห้องสมทบอันนี้เลยเพิ่นว่าเพื่อที่จะได้ทันเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างเพราะว่าครูอาจารย์ที่มาสอนวิชาในห้องนี้เนี่ยก็เป็นอาจารย์คนเดียวกันที่สอนในห้องภาคปกติ ปาทิโท วิถีไทยเธอมา present เป็นคนแรกที่มาซันวิถีไทยกับมา present เป็นคนแรก เว้าถึงประวัติความเป็นมาของสิบแสนด่างอันนี้เป็นแบบใด ประวัติความเป็นมาชื่อภาษาอังกฤษชื่อวงของเขา ลักษณะนิสัยของเขาในการที่สิปลูก ในการที่สิเพาะพันธุ์ขายเนาะท่านผู้ชม เอามาเรียบเรียง เพื่อนคนหนึ่งเป็นคนถ่ายรูป เพื่อนคนหนึ่งเป็นคนถ่ายวิดีโอ เพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นคนจด ป่าทิโท ได้การได้การท่านผู้ชมเอ้ย ขอบคุณอาจารย์มากๆ ที่ เอาข้อมูลอันนี้เนาะมาบันทึกไว้ บัดนี้อาจารย์ ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคล เพิ่นบอกว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย ต้นสิบแสนด่างต้นนี้นี่ บ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเลยเพราะว่าโดยธรรมชาติโดยอัตลักษณ์ของเขานี่ก็สิเป็นต้นไม้มงคลอยู่แล้วเห็นไหมชื่อของเขานี่สิบแสนด่างโอ้สิบแสนก็คือ1 ล้าน เป็นต้นไม้มงคลเสริมเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยมมาสั่น บัดนี้ก็บอกว่า ถ้าผมจะเอาไปเป็นต้นไม้มงคลเอาไปเฮ็ดเป็นวัตถุมงคล เข้าพิธี7 วัน 7 คืนบริกรรมคาถากะสิได้วัตถุมงคลออกมาแต่ว่าคนที่ได้ไปเพิ่นบอกว่า ก็จะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมเนาะอยู่ในศีลกินในธรรม ซ่อยเหลือ และก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ นี่วัตถุมงคลกสิมีฤทธานุภาพเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมโดยเฉพาะต้นสิบแสนด่างต้นนี้ที่เอามาเฮ็ดเนาะ แต่โดยอัตลักษณ์ทั่วไปนี่เพิ่นบอกว่าแค่เอามาปลูกไว้ซื่อๆนี่ ต้นสิบแสนด่างต้นนี้ก็จะเป็นมงคลนักแล เพิ่นว่าโอ้ คุณตาวิถีไทยอาจารย์แม่นอีหลีบอกอาจารย์เพิ่นบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพิ่นว่า <laughs> เว้าถึกแล้วพอแต่เก่าแล้ววิจารณะบิสังบ่จักอาจารย์ วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นว่า ความเชื่อใดๆ ฟังไว้ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อเพิ่นว่าเพราะเขาเล่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ยินอย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้เห็น อย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้สัมผัสอันนี้เห็นบอก เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะอาจารย์เพิ่นก็บอกนะเป็นความเชื่อของคนโบราณสมัยตะเก่าตะกี้แต่ก่อน เพิ่นพูดกันมาตามๆกันมา บัดนี้ ไอ้ผู้จัดการกับนายห้างทองเพิ่นปัดเป็นเสี่ยวเฮยกันเนาะโอ้ วันนี้ เราจะไปกินข้าวบ้านคุณยายกันเนาะเลิกงานไปว่าง่ายๆไป ไปเบิ่งมึงนู้ ว่าเฮือนคุณยายเพิ่นนี่ มีต้นสิบแสนด่างหรือเปล่า พากันไปแล้วมัน ตินตินก็ยืนอยู่เนาะอยู่หน้าร้านขายกับข้าวคุณยาย ร้านกับข้าวคุณยายนี่สิอยู่ตรงกลางพอดี ห้างทองนี่ก็สิอยู่ด้านขวามือ นะแล้วก็โรงแรมก็สิอยู่ทางซ้ายมือกลับมาพบกัน ตินตินสวัสดีครับคุณน้าทั้งสองเชิญด้านในจ้าคุณยายให้มาเชิญด้านใน นั่งพักอยู่ที่โต๊ะม้าหินก่อนนะน้าทั้งสองจะรับประทานอะไรเหรอวันนี้น่ะ ตินตินเอาน้ำเย็นมาเสิร์ฟนะ คุณน้าทั้งสองก็เอาขนมให้ตินติน ขอบคุณครับว่าซั่นโหตินตินนี่เว้าม่วนต้อนรับขับสู้มารยาทดีงามของเด็กไทยผู้ใหญ่ให้ขนมให้ของกะยกมือไหว้นี่ดีมากดีมากตินตินเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้สิ่งดีๆ ไปบอกยายน้าทั้งสองรับกับข้าวเหมือนเดิมว่าซั่นโอ้ตินตินก็ไปบอกยายแล้วกำลังพัดป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอยู่นะอ้าวยังไงตินตินน้าเพิ่นสั่งหยังล่ะว่าซั่นยายสั่งกับข้าวเหมือนเดิมครับยายว่าซั่นกับข้าวเหมือนเดิมเหมือนเดิมของผู้จัดการนี่ก็คือข้าวผัดไข่ดาวเพิ่นขอต้นหอมสักต้นสองต้น แล้วก็มีแตงกวาสดมีมะนาวซีกเอาไว้บีบเห็ดยายเราเห็ดพริกน้ำปลาไว้แล้วล่ะแถมน้ำซุปให้เพิ่นพร้อมถ้วยนึง <laughs> เหมือนเดิมของในห้างนี่กะเพรารวมไข่ดาวเพิ่นขอน้ำซุปถ้วยนึงนะแซ่บๆน้ำซุปก็ใส่หอมผักชีหอมใส่พริกไทยเข้าไปจักน้อยแน่เนาะใส่กระเทียมเจียวนะโรยลงไปหอมๆนะป้ากลมกล่อมน้ำซุปเพิ่นนี่คิดแล้วก็น้ำลายแตกซ่าๆเนาะท่านผู้ชมเป็นตาแซ่บหอมกลุ่มใบกะเพรา <laughs> พอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วยายเพิ่นก็บอกว่านี่ยายเห็นแล้วล่ะคุณตาวิถีไทยเอาต้นสิบแสนด่างที่มีความสวยงามมารีวิวต้นสิบแสนด่างเป็นต้นไม้มงคลปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นคุณยายว่าปลูกไว้ที่โรงแรมมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าหรือว่าปลูกไว้ในกระถางมังกรหน้าห้างทองแล้วก็ทำเป็นกระเช้ามอบให้ลูกค้าที่มาซื้อทองขายทองดีนักแลแล้วก็บอกว่าห้างต่างๆร้านบ้านเรือนบ้านช่องห้องหอที่มีปลูกต้นสิบแสนด่างอันนี้ไว้ก็จะเป็นมงคลคุณยายเราบอกคนเก่าคนแก่บอกได้เขาก็ต้องซื้อไว้ก่อนแต่เพื่อนก็บอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเด้อว่าสันยายเราก็บอก <laughs> เอายายเตรียมไว้ให้คนละ10ต้นพอไหม10ต้นโหดีใจขนาดบ่คิดว่าสิได้ปานนั้นเพราะว่าอย่างสิบแสนด่างอันนี้เป็นต้นไม้ที่กำลังจะสูญพันธุ์แล้วเริ่มจะหายากขึ้นทุกทีเพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้น้อยมากนานๆถึงจะออกทีหนึ่งว่าซั่นมันไม่ค่อยมีต้นว่าซั่นโอ้ได้การได้การได้การคุณยายขอบคุณมากครับเอาละ happy ending สุผู้สุคนเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกล ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีชั่วร้าย และก็สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆ ให้หลีกหนีไปไกลๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องเที่ยงนี้ก็คือ สิบแสนด่างไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม